และตอนนี้นะคะพราวก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องธนูแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอให้แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมชื่อหมงครับผมเป็น pro staff ของสนามธนูพระราม2นะครับ
โอ้ค่ะพี่หมงค่ะวันนี้ค่ะพราวอยากรู้มากเลยว่ากีฬายิงธนูเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะคะทำไมถึงแบบ คนเขาชอบเล่นกัน
เป็นกีฬาที่จะ เน้นเรื่องสมาธิ
ค่ะ
ครับผมเราก็จะมีอยู่3สายเราเป็นกีฬาที่เคยใช้ในการล่าสัตว์มาตั้งแต่สมัยโบราณ
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ตอนแรกนี้นะคะเดี๋ยวพราวจะให้พี่เขาสอนตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยค่ะว่าถ้าเกิดเราไม่เคยเล่นเลยเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรไงบ้างค่ะถ้าเริ่มต้นเลยค่ะต้องยังไง
ครับผม เริ่มต้นนะครับผมต้องเริ่มจากการยืนก่อน
ค่ะ ยืนค่ะ
ครับการยืนของเราตรงนี้จะเป็นการยืนแบบปิดครับผม
อ่าฮะ
โดยที่การยืนเท้าเนี่ยจะต้องขนานกันห่างกันประมาณ1ช่วงไหล่ของเราเอง
ค่ะ อ่าฮะ
ครับจากนั้น การดึงคันธนูฮะ เรื่องการจับคันธนูเนี่ย เราจะไม่จับเหมือนกับการจับพวกไม้แบตหรือการจับดาบหรืออะไรอย่างนี้นะครับเราจะไม่มีการจับ
อ๋อ
ให้กระชับมือเพราะว่าการจับให้กระชับมือเนี่ยทำให้สายกับแขนเนี่ยชิดกัน
ค่ะ อ๋อ
เวลาดึงสายเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนสายตีแขนจะสูงมาก
ค่ะ
ครับ
อาจจะต้องจับยังไง
ตรงนี้เนี่ย มันจะต้อง ให้เราใช้อุ้งมือครับผมค้ำกับตัวนี้แล้วก็ใช้นิ้วหนีบ
อ๋อ อ๋อ
ประคองคันธนู
ค่ะ
โดยการยื่นแขนไปที่เป้าเพียงแค่นี้
อ๋อเมื่อจับอย่างนี้มันก็จะไม่โดนสายใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแขนที่ยื่นไปที่เป้าเนี่ยพยายามอย่าให้ตึงเกินไปเพราะว่าถ้าตึงเกินไปแขนจะแอนออก
อ๋อ ค่ะ อืม
ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ให้ตรงแต่ไม่ตึงเกินครับผมจากนั้น
ค่ะ อา
เบื้องต้นทดสอบ เพื่อทดสอบแรงนะครับ
ค่ะ
กำสาย ยกศอกขึ้นข้างนี้ยกศอกขึ้น ดึงสายครับ
ค่ะ
ดึงค้าง
โอ้โฮ
ข้างหนึ่งดันข้างหนึ่งดึง ประมาณนี้นะฮะ
อ๋อ
เป็นการฝึก
อันนี้คือเบสิกอ๋อเป็นการฝึกกล้ามเนื้อไปด้วย
กล้ามเนื้อ ใช่ครับ เอาธนูวางไว้ที่ปลายเท้าก่อนได้ครับ
อือฮึ
ไว้ลงรองเท้าเลยครับแล้วก็ ลูกธนูฮะ ลูกธนูเนี่ยจะมีตัวนี้เป็นตัวน็อก
ค่ะ
เราจะต้องหนีบลูกระหว่างนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วปีกเนี่ยจะมีอยู่3อัน
ค่ะ
จะมีอันนึงที่สีไม่เหมือนกันนะครับไอ้ตัวนี้คือปีกหลักนะครับ เวลาใส่เนี่ย มันจะต้องใส่โดยให้ปีกหลัก
อ๋อให้ปีกสีแดงอยู่ด้านซ้ายอยู่ข้างนอก
ชี้ออกข้างนอก ใช่ครับ ส่วนฝั่งในคันธนูจะต้องเป็นปีกคู่
อืมค่ะ
นะครับ ตรงนี้ถ้าเราใส่ผิดนะครับมันจะเป็นแบบนี้แล้วเวลายิงเนี่ย ปีกหลักมันจะชนคันธนูได้
อ๋อ ค่ะ
นะฮะเราต้องคอยสังเกตทุกครั้ง นะครับ แล้วก็เล็งแล้วก็
เล็งเราต้องดูตรงไหนอะ
ครับเราใช้ความรู้สึกมองเป้าเลยครับตอนนี้
อืม
ปล่อยเลยครับ ดีครับผม
อ๋อ
ถือว่าลูกที่ตกรวมกันเป็นกลุ่มครับ ถือว่าปลอดภัย
อ๋อโอเค
อย่างนี้
เอาใหม่
ยิง 2-3 ชุดก็เพิ่มระยะได้แล้ว
เนาะ
ครับ
โอเคเอาใหม่อีกเริ่มสนุก เริ่มมันละ ถ้าเกิดหนูอยากยิงไกลๆจะได้ไหมคะในวันนี้
ได้ครับผมอยากเริ่ม
โอเคงั้นช่วยสอนหนูนะ
เป็นระยะ5 เมตร
โอเคค่ะ
ครับผม
อ๋อยังไม่ถึงอันนั้นเหรอคะ
ยังครับยัง
ต้อง5 เมตรก่อนโอเค5 เมตรก่อน
โอเคครับ
ได้ค่ะ
โอเคเล็งครับ แล้วก็ปล่อยครับ ดีครับผม
เฮ้ย เฮ้ย ไม่แย่ไม่แย่
แล้วก็ เล็งได้แล้วก็ปล่อยครับ ดีครับ
ยังอยู่ในเป้าอยู่ อืม
ดีครับผม
โห
มาก
โอ้ยนี่ดีหมดแล้ว
นอกจากสนามยิงธนูพระราม2จะมีให้ยิงแบบเป้านิ่งแล้ว ก็ยังมีแบบเป้าบินให้เราได้วัดฝีมือกันด้วยค่ะ บอกเลยว่าสนุกมาก
โอ๊ย เฮ้ย